สวัสดีจ้าพี่น้องเจอกับสาวสัญญานะคะวันนี้สัญญา มากิน ก้อยมะนาวนะคะเนื้อมะนาวนะคะโอ้โหสุดแซ่บเลยค่ะมาเด้อมาเด้อจ้าโอ้โหร่างกายต้องการอีกแล้วอยากมากน้ำลายไหลเลยค่ะดูสิ น่ากินจ้ะมาเด้อค่ะ มาเด้อ สวัสดีอีกแล้วค่ะสวัสดีจ้าทุกคน มาจัดมาเจอกับสาวบ้านป่านะคะวันนี้เป็นป่าป่าค่ะแบบเถื่อนๆนะคะกินน้ำก่อนจ้ะ ก้อยมะนาวเนื้อมะนาว ของแซ่บค่ะ ไม่รอแล้วนะหิว สัญญาหิวค่ะมีข้าวเหนียว ฮ้อนๆข้าวเหนียวร้อนๆจ้ะ บอกเลย โหระพา ลูกโดด ไม่รอแล้วนะคะ ใบลาน ผักชีลาว เสียงพัดลมดังไปหน่อย ผักกาด รสเปรี้ยวค่ะเน้นเปรี้ยว เจอมะนาวไปก็สุกแล้ว อากาศร้อน วันนี้ อืม อร่อยมาก อันนี้ยังทำแบบว่า เป็นซุปสับ สัญญาบอกเลยคนขอมาเยอะ สัญญายังไม่กล้าเลย อันนี้ยังกินได้อยู่ คือคลุกคลุกคลุกกินได้อยู่นะคะแต่นั่นคือว่าสดสดแล้วก็จิ้มนะคะสัญญาไม่กล้ายังไม่กล้าเลย ก็อร่อยนะ อยากกินอยู่เห็นเขากินอ่ะ เพราะอีกอย่างหนึ่ง บ้านเราอะ หาสดแบบสดๆมาเลยมันไม่มีอะต้องไปค้าง นี่มะนาวก็สุกแล้ว อ๋อ แซ่บมากเลย อืม โอ้ยมาเด้อพี่น้อง มาเด้อจ้า อร่อยเกิน ใส่ข้าวคั่วเยอะๆเนาะหอมหอมข้าวคั่ว มันพูดมันจ่านะจ๊ะ หิว อยาก เนาะ อืม ว้า เวอร์ฟินมาก อร่อย เบอร์วัง อ้าย อืม ว้า อืม อีกแล้ว อืม เอ้า เออ โอ้ยเพื่อนเอ้ย อืม อ่ะ อิ่ม อิ่มมากเลย เอาสัญญาไปแล้วนะ สัญญาไปแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เจอกันคลิปใหม่นะคะแค่นี้ก่อนนะคะอร่อยเวอร์เวอร์วัง อร่อยมากเลย เนื้อมะนาวนะคะโอนะโอเคนะคะ ขอบคุณมากที่กดแชร์กดไลค์และกดติดตามซอนย่าและให้กำลังใจซอนย่ามาตลอดนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมทุกคนนะคะขอบคุณมากนะคะไปแล้วบ๊ายบายจ้า